มาช่วยกันกด Subscribe ให้ถึง 100,000 ซับด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่างหมูนะครับ CONCRETE DECOR THAILAND คลิปนี้จะมาพูดถึงมาตรฐานของการทำโดยจะเน้นเทคนิคในการขัดมันผิวสีซีเมนต์ Color Season นะครับที่ทำอย่างไรขัดแบบไหนนะครับถึงจะได้มาตรฐานของ CONCRETE DECOR THAILAND นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้ก็จะสาธิตเป็นพื้นที่ตรงนี้นะครับมีการเทปูนขัดมันผิวเรียบไปแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงที่ปูนกำลังหมาดพร้อมจะโรยสีนะครับเดี๋ยวเราจะทำการโรยสีแล้วก็ขัดมัน ให้ดูกันนะครับช่วงระหว่างขัดมันนะครับก็จะสอนวิธีการใช้เกรียงแบบไหนนะครับการโรยสีเนี่ยโรยอย่างไรแล้วก็ขัดมันแบบไหนถึงจะได้ผิวสีที่สวยงามเป็นไปตามมาตรฐานที่เราบอกกันไปนะครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มโรยสีกันเลยเดี๋ยววันนี้เราใช้เป็นสี Color Season นะครับเราใช้ตะแกรงในการโรย ครับสี Color Season เนี่ยเราก็ใส่ลงไปในตะแกรงร่อนสีนะครับอันนี้ก็คือในส่วนแรกที่สำคัญเราจะไม่ใช้มือในการโรยสีนะครับมาตรฐานของเราก็คือการใช้ตะแกรงร่อนสีนะครับ ที่ได้มาตรฐานแล้วก็ทดลองมาแล้วว่าเป็นความกว้างของรูเนี่ยต้องประมาณนี้นะครับแล้วก็ใช้การโรยโดยใช้ตะแกรงเท่านั้นนะครับเพื่อควบคุมมาตรฐานแล้วก็ปริมาณให้สม่ำเสมอ พอเราโรยไปได้ระยะที่เราสามารถขัดมันได้นะครับ จากนั้นเราก็เริ่มใช้เกรียงเข้ามาในการขัดมันนะครับเกรียงเราล้างน้ำเรียบร้อยแล้วเราก็ลากออกไปอย่างนี้ตรงๆนะครับ โดยผลักออกไปออกจากตัวออกไป เพื่อให้ได้ผิวขัดมันออกมา เราจะขัดแบบนี้จนผิวเรียบนะครับใช้เวลาไม่นานมาก ในรอบที่1ของการโรยสีนะครับเราก็จะ ขัดผิวแบบนี้ครับให้ได้ผิวเรียบนะครับ เราจะมีเกรียงยาวพิเศษ แล้วก็ผิวที่ของเกรียงนะครับก็จะเรียบเนียน ขัดมันง่ายลื่นมือ อีกทั้งเราเวลาเราใช้ตะแกรงร่อนสีมันจะทำให้เราขัดมันได้ง่าย พอผิวเริ่มเรียบนะครับอันนี้คือการโรยรอบที่1เสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็ทำการโรยรอบ2ต่อเนื่องกันได้เลย พอเราขัดมันรอบที่ 1 เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็โรยสีรอบที่ 2 ต่อเนื่องกันได้เลย แล้วก็เอาเกรียงขัดมันมาขัดเกลี่ยผิวให้เรียบเนียนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในขั้นตอนที่ 2 นี้ เราจะต้องขัดมันให้ผิวเรียบเนียนสวยให้มากที่สุด เพื่อเป็นการเก็บงานแบบละเอียด เพราะว่าการทำผิวสีให้สวย ในการขัดมันรอบที่2เนี่ยจะส่งผลถึงตอนเคลือบที่จะโชว์สีซีเมนต์อย่างสวยงามออกมา ขั้นตอนการขัดมันทั้งรอบที่ 1 และรอบที่ 2 เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะทิ้งไว้ให้แห้งข้ามคืน เพื่อนำมาทำการเคลือบเงาผิวอะคริลิกด้วย M100 ในวันรุ่งขึ้น ผิวสีซีเมนต์ทิ้งไว้แห้งอย่างน้อย 12 ชั่วโมง เราก็จะมาทำการเคลือบเงากัน วันนี้ก็จะใช้เป็นน้ำยาเคลือบเงาสูตร M100 ที่เป็นอะคริลิกเพียว สูตรพร้อมใช้ก็คือเทออกจากกระป๋องก็สามารถทำการเคลือบได้ทันที เราจะทำการเคลือบเงาเพียงแค่1รอบ แต่ใช้น้ำยาปริมาณมาก เคลือบผิวให้ฉ่ำเงาตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลย หากพื้นที่ใหญ่เราสามารถใช้ลูกกลิ้งขนาดใหญ่กว่าในคลิปนี้ได้นะครับ เมื่อเคลือบแล้วนะครับ สีซีเมนต์จะโชว์ผิวที่เหมือนการขัดมันสไตล์ลอฟที่เกิดจากการใช้เกรียงขัดมัน ผิวปูนมีกระดำกระด่างสวยงาม สีซีเมนต์ Color Season ก็จะเหมาะกับงานพื้นภายนอกที่ต้องการความสวยงามสไตล์ลอฟสีเป็นธรรมชาติมีเฉดให้เลือกมากกว่า 35 เฉด เอาไปประยุกต์ใช้กับพื้นที่ลานจอดรถโชว์รูมต่างๆได้เลย สีออกมาสวยงามถูกใจแน่นอนครับ
CONCRETE DECOR THAILAND จุดศูนย์กลางแห่งการตกแต่งคอนกรีตแนวใหม่ ผลิต ขาย รับเหมา สอนงานตกแต่งคอนกรีต